เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกม Forsaken World 2 นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอาชีพนักเวทลี้ลับ ต่อเนื่องจากอาชีพก่อนหน้านะครับก็คือนักดาบเวท วันนี้ถึงคิวของอาชีพนักเวทลี้ลับกันบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเติมเกมมือถือ ทางเรามีร้าน ACK Game Topup Center ร้านเติมเกมบริการดี เติมไว แถมราคาถูกด้วยนะ ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย ไม่มีรีฟันแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Joy of Life Shield Hero Light League of Legends และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ทางร้านเปิดบริการ 10 โมงถึงตี 2นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อได้ 2 ช่องทางที่เพจ ไลน์ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อาชีพนักเวทลี้ลับนะครับ อาวุธที่ใช้เนี่ยจะเป็นไม้เท้านะครับ การโจมตีปกติระยะไกล รูปแบบสกิล ระยะไกล AOE พื้นที่วงกว้างมากๆครับ จุดเด่นของอาชีพนักเวทเลยนะครับ ก็คือสกิลระยะไกลนั่นแหละ AOE แล้วก็วงกว้างที่สุดนะครับ ที่ชอบที่สุดเลยเนี่ยคือสกิลพิเศษนะครับ ที่ทำให้เราสามารถใช้สกิลซ้ำได้อีกหนึ่งรอบนะครับ ซึ่งรีด damage ได้เยอะมากถ้าพูดในเรื่องของ DPS นะครับ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่านักเวทน่าจะแรงที่สุดในเรื่องของ damage แล้วนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะพาเพื่อนๆชมตัวอย่างสกิลแบบคร่าวๆนะครับ ดูที่สกิล burst ก่อนนะครับ นี่เป็นพื้นที่กว้างๆแบบนี้เลยนะ เป็นสายฟ้าแบบ AOE นะครับ ต่อไปสกิล AOE นะครับ จะพุ่งมาเส้นตรงนะครับ คล้ายๆกับ black hole นะ หรือว่าหลุมดำนะครับ ต่อไปลด speed นะครับ นี่เป็นรูปพัดนะ เป็นสกิลน้ำแข็งนะครับ อันนี้คือทีเด็ดเลยที่ผมจะนำเสนอนะครับ ก็คือสกิลพิเศษนั่นเองนะครับ เดี๋ยวรอ cooldown นี้เป็นศูนย์ก่อนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะใช้สกิลพิเศษนะครับ และให้เพื่อนๆสังเกตที่สกิลนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ผมสามารถใช้สกิลเบิลได้ 2 ครั้งนะครับ เห็นไหม นี่คือทีเด็ดของนักเวทลี้ลับครับ จะทำให้รีด DPS ได้จากสกิลพิเศษตรงนี้นั่นเอง ต่อไปสกิล Ultimate ครับ
Unleash the magic.
วงกว้างมากอ่ะ เป็น Meteor นะครับ แต่เหมือนเป็น Meteor สายฟ้านะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ เรื่องของสกิลนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 3 ประเภทนะครับ สกิลอาชีพ พิเศษ สกิลติดตัว ในส่วนของสกิลอาชีพนะครับ ก็จะสามารถสลับเปลี่ยนสล็อตได้ถึง 3 สกิลนะครับ จากทางด้านซ้ายที่มีทั้งหมด 5 สกิล ทีนี้ผมเปลี่ยนสกิล AOE นะครับ กับ Blink เข้ามาแทนนะครับ เดี๋ยวมาดูสกิล AOE ก่อนครับ เป็นรูปพัดนะครับ ยิงน้ำแข็งไปด้านหน้าเนาะ ต่อไปเป็น Blink ครับ จะสามารถ dash ได้แบบนี้ครับ 2 ครั้งนะครับ ในช่วงเวลาที่ dash เนี่ยก็จะลด damage นิดนึง 5% นะครับ ไม่ได้มากมายอะไรนะ ทีนี้เดี๋ยวไปชมรูปแบบสกิลนะครับ ตอนต่อสู้กับบอสแล้วกัน
Show off my magical skill.
เห็นไหม เบิ้ล skill ได้นะครับ ค่อนข้างดีนะ จริงๆตัว skill พิเศษมันเป็นลด cooldown นะครับ ประมาณนั้น
These rewards are mine.
โอ้จบเร็วมากนะครับ เรียกได้ว่า <laughs> โคตรแรงเลยนะครับสำหรับนักเวทลี้ลับนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะลองทดสอบ skill กับ monster ตรงนี้ดูนะครับ skill burst ก่อน โอ้ดอกเดียวแตกนะ skill AOE โอ้แตกเหมือนกันครับ skill นี้เหมือนจะเป็นฮิตนะเป็นฮิตลด speed ครับ ดอกเดียวก็แตกเช่นเดียวกันนะครับ
But also stay graceful.
skill พิเศษ อ๋อไม่ถึงครับ เมื่อกี้ไกลไป นี่ Black Hole ก็แรงนะมันออกมาเป็นฮิตนะครับ โอเค skill ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วค่อนข้างไกลด้วยนะครับ ดู ulti บ้าง โอ้โห แค่วางพื้นก็แตกแล้วฮะ ยังไม่ทันลง skill เลย โอเค ข้อดีของนักเวทมันก็คือแรงนะครับ แล้วก็ skill วงกว้างเนาะ แต่ว่ามันไม่ได้มีลูกเล่น CC อะไรมากนะครับ มันจะมี skill หนึ่งที่ มี CC แช่แข็งนะครับ แต่ว่ามีเงื่อนไขนะ ก็ไม่ได้ติดง่ายๆนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของ damage ซะส่วนใหญ่นะครับ ประมาณนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวอาชีพนักเวทลี้ลับนะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในอาชีพที่ 5 นะครับ จุ๊บจ้า